อ้าวสวัสดีค่ะเพื่อนๆก็พบกับมิวนะคะไลฟ์สดที่ ประเทศสหรัฐอเมริการัฐแคลิฟอร์เนียเหมือนเดิมนะคะก็ ตอนนี้อยู่ที่โบสถ์ชื่อว่าเซนต์พอลนะคะเป็นโบสถ์เกี่ยวกับ แคทอลิกนะ ถ้าพูดง่ายๆหลายๆคนจะเข้าใจนะคะการนับถือศาสนาคริสต์เนี่ยมีอยู่สองนิกายนะก็คือที่เราเรียนหนังสือมานะคะคือมีแคทอลิกนะกับโปรเตสแตนต์นะคะก็คือจะสอนคนละอย่างเลยนับถือพระเจ้านะคะคนละองค์คือไม่ไม่ระบุแบบว่าคือไม่ได้ไปไม่จะไม่ลงรายละเอียดนะคะเพราะว่าไม่ได้ มีความสำคัญที่ต้อง รู้นะถ้าใครอยากรู้ก็ไป search ได้นะคะแต่จะพูดถึง เอ่อเรื่องการแบ่งแยกเรื่องศาสนานี่แหละนะคะก็คือ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์นะคะศาสนาอิสลามหรือว่าฮินดูหรือซิกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะย้อนกลับไปนะก็คือเริ่มแรกนะมันไม่มีศาสนานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคนที่ ไม่มีศาสนาเนี่ยเหมือนกับไม่มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะศาสนาเนี่ยเป็นเครื่อง ยึดเหนี่ยวจิตใจเพื่ออะไรเอาง่ายๆให้เข้าใจว่าเพื่อให้ทุกคน ทำความดีนะคะไม่ใช่ยึดเหนี่ยวเพื่อให้ ไปอยู่กับผู้เป็นเจ้าหรือเพื่อทำบุญให้ได้อันนั้นอันนี้นะมันคือมันคือสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาทีหลังนะคะแต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยให้เหมือนกับมีที่ยึดเหนี่ยวเหมือนเราจะทำอะไรสักอย่างอ่ะเหมือนกับว่ายกตัวอย่างว่าเหมือนคุณเป็นมนุษย์เงี้ยหาสาเหตุเหตุผลไม่ได้ว่าเออเกิดมาทำอะไรหรือว่าเกิดมาเพื่ออะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามี เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างเช่นบางคนนับถือพระพุทธเจ้านับถือองค์เทพนะคะพญานาคอะไรพวกนี้นับถือเพื่อให้ตัวเองนะคะดำรงอยู่ในคุณธรรมสัจธรรมธรรมชาติก็คือเป็นคนดีเอาง่ายๆนะเหมือนกับพอมีความยำเกรงต่อบาปนะคะมีความ เคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะไม่ทำนะแล้วก็ แบ่งแยกเพราะว่าคนเยอะแล้วก็มีอยู่หลายทวีปนะคะอย่างเช่นยุโรปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้เอเชียก็คือมีทั้งเต๋าทั้งซิกทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดอะเหมือนกันเหมือนกันพูดภาษาก็เหมือนกันนะคะการสื่อสารให้เข้าใจเนี่ยก็คือจะ มีภาษาพูดภาษาเขียนของแต่ละทวีปของแต่ละประเทศเพื่อให้เข้าใจกันน่ะทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุติทั้งหมดยกตัวอย่างเหมือนมิวเนี่ยสมมุติว่าไม่ตั้งชื่อมิวอย่างเงี้ยมีคนเดินมาสี่ห้าคนคุณจะไปเรียกเขาว่าไงอ่ะ ให้ให้ให้เข้าใจว่า คนนั้นคือใครคนนี้คือใครนึกออกไหมเหมือนเรื่องศาสนาก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย พอรวมกันทั้งหมดอะศาสดาทั้งหมดศาสนาทั้งหมดก็คือจุดเดียวกันเกิดขึ้นจากธรรมชาตินะคะเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่แยกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาทีหลังแล้วก็แยก เพื่อนนู่นเพื่อนนี่มีเยอะแยะมีการนับถือเพื่อให้เกิด สมัยก่อนนะสมัยโบราณนะเพื่อให้ สมัยที่แบบว่าลบๆกันนะโรมันอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าให้ มีผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่ากษัตริย์อย่างเงี้ยนะคะก็คือโป๊ปเอาง่ายๆนะเป็นผู้นำทางศาสนาคนก็นับถือเยอะเพราะฉะนั้นนี่เวลาพูดอะไรก็มีสิทธิ์เสียงมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองนะคะพอหลังจากยุคนั้นผ่านไปยุคการเมืองที่ลบราค่าฟันหลังจากนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินอีกนะมีการรับบริจาคนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงมีหน้าตามันเป็นทุกวงการนะไม่ใช่แค่แบบ นักการเมืองวงการพระบ้านเราก็มีนะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าถ้าจะปราบจริงๆมันเยอะนะคะแล้วก็ควรจะเริ่มตั้งแต่แบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรต้นเหตุจริงๆไม่ใช่ไปแก้ที่ปลายเหตุนะแต่เรื่องพวกนี้ช่างมันเถอะเพราะว่ามัน ทำอะไรไม่ได้นะใครจะเป็นยังไงก็ช่างเอาตัวเราเป็นหลักเพราะฉะนั้นอยากจะพูดให้เพื่อนเข้าใจว่า ไม่ต้องไปแบ่งแยกนะคนนั้นดำคนนั้นขาวคนนี้รวยคนนี้จนคนนี้เมืองนอกคนนี้คนไทยคนนี้ฝรั่งทุกคนเกิดมาจากที่เดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันตั้งแต่แรกลองนึกภาพสมมติมีมนุษย์คู่แรกอดัมอีฟเนี่ยนะคะสมมติว่าเป็นศาสนาคริสต์วันนี้พูดเรื่องคริสต์เยอะหน่อยเพราะมาโบสถ์นะ สมมติมีมนุษย์แค่สองคนน่ะแล้วมันเติบโตถึงวันนี้เป็นพันล้านคนคุณคิดว่าจากสองคนขยายพันล้านกันแล้วพันล้านคนนั้นน่ะไม่ได้มีเชื้อมาจากสองคนแรกเหรอคิดได้ดีนะนี่คือหลักของศาสนาเลยนะคะศาสนาคริสต์นะถ้าคุณเชื่อว่ามนุษย์คู่แรกเป็นอาดัมกับอีฟอะสมมติว่าเอ่อเกิดมาเป็นยุคผ่านไปผ่านไปผ่านไปยกตัวอย่างมิวก็คือเชื้อสายของอาดัมกับอีฟถูกไหมเพราะฉะนั้นเราพอเราเป็นเชื้อสายเดียวกันต้น บรรพบุรุษต้นกำเนิดก็คนเดียวกันเราก็เป็นญาติพี่น้องมีเชื้อสายเดียวกันทั้งหมดแหละเพราะฉะนั้นหนึ่งบอกว่าทุกสิ่งอย่างมันเชื่อมต่อกันหมดนะไม่ต้องไปแบ่งแยกการที่ คุณเมตตานะจะพูดเรื่องนี้สำคัญมากนะคะยกตัวอย่างเรื่องที่บ้านอะ ตอนนี้ ไปอยู่ในหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะเหมือนเป็นป่านะคะก็จะมีสัตว์ออกมาตอนกลางคืนมีแรคคูนมีเอ่อ เยอะอะมีตัววูฟก็มีนะมีไคยาตี้มีอะไรเยอะไปหมดเลยกระต่ายอะไรก็ไม่รู้นะคะ เอ่อทุกวันมิวจะเอาอาหารไปไว้หลังบ้านนอกบ้านนะก็คือรู้ว่ามีสกังมากินอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็จะแบบไม่พอใจกับบ้านข้างๆอ่ะเขาก็บอกว่าเออมันส่งกินเหม็นอะไรอย่างเงี้ยเอาสเปรย์มาฉีดเขาเขาตัวแบบ เล็กมากอ่ะเล็กกว่าฟองดูอีกนะเล็กแบบ ตัวแบบเล็กๆเลยอ่ะเห็นแล้วแบบโอ้โหสงสารสุดๆอ่ะคือ เอาแต่ได้ใช้คำนี้มนุษย์อ่ะคืออะไรที่ลำบากเงี้ยมีกินนิดหน่อย แล้วตัวเองไม่เหม็นหรอเวลาเข้าห้องน้ำหรือเวลาไม่อาบน้ำหลายวันเข้าใจป่ะคือคือมันไม่จำเป็นต้องแบบว่ามาแบ่งแยกแบบรังเกียจเดียดฉันอะไรพวกเนี้ยเรื่องเล็กน้อยคือควรจะ อุ้ยแบตจะหมดควรความรักความเมตตาแม้กระทั่งสัตว์เล็กๆจะหมูมดแมวหนูอะไรก็ช่างเหอะไม่ใช่รักที่นี่ไม่ใช่โอ้โหต้องเอามาเลี้ยงดูกอดอะไรมันไม่ใช่ขนาดนั้นคือไม่ต้องไปทำร้ายเขาถ้าคุณแบบให้อาหารหรือช่วยเหลือเขาไม่ได้คือไม่ต้องไปทำร้ายสัตว์นะคะไม่ต้องไปแบ่งแยกไม่ว่าคนหรืออะไรก็แล้วแต่นะศาสนาคริสต์เนี่ยข้อดีเลยจะบอกว่า เอ่อถ้าเข้าใจแก่นจริงๆนะเน้นเรื่อง unconditional love เคยพูดไปแล้วนะคะเรื่องความรักที่ไม่จำกัดเพราะฉะนั้นนี่คนพอพูดเรื่องความรักไม่จำกัดคนจะมองว่าเออเป็นรักแบบ ฉับฉวยหนุ่มสาวจะต้องได้มาซึ่งกันและกันจะต้องเป็นของฉันของเธออะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องแบบหยาบนะภายนอกมากๆเลยถ้าคุณสามารถ รักคนที่คุณไม่ชอบได้อะคนที่คุณคิดว่าเขาเป็นศัตรูคนที่คุณเกลียดเอาง่ายๆสมมติตอนเด็กอาจจะมีเรื่องกันนะหรือว่าโกงกันเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอะไรประมาณนี้ให้อภัยและทำใจรักเขาได้ทำได้หรือเปล่ารักที่นี่ไม่ใช่หมายความว่าเออพูดว่าฉันรักเธอจบนะรักและให้อภัยจากก้นบึ้งของหัวใจก็คือจากความเป็นจริงเลยจากสิ่งที่ที่แบบ พยายามทำให้ได้อะจากทำไม่ทำไม่ได้ถ้าคุณทำได้คุณจะเอาชนะใจของตัวเองฟังให้ดีนะนี่คือสิ่งสำคัญมากพอเอาชนะใจตัวเองได้เรื่องอื่นคุณก็ชนะทั้งหมดเรื่องความลำบากเรื่องความทุกข์เรื่องอะไรมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยนะคะนี่คือแก่นแท้ของศาสนาคริสต์ให้รักทุกคนเท่ากันหมดนะรักด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆรักไม่ได้หวังว่าฉันรักเธอต้องมารักฉันฉันให้เธอต้องให้ฉันมันไม่มีนะคะมันเป็นสมมุติทั้งหมดถ้าคุณทำได้คุณจะพ้นพบความสุขที่แท้จริงนะวันนี้คือเรื่องสำคัญนะจริงๆยังไม่ไลฟ์เราเพราะว่าแบตจะหมดเหลือแบบไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าไม่ได้มานานแล้วบทเนี้ยนะก่อนหน้านี้เคยอยู่แถวโพโมนานะคะมันใกล้กับที่เนี่ยนะคะมาบ่อยมากเลยแบบอาทิตย์ละวันเลยแต่พอย้ายไปไปอยู่อีกที่หนึ่งแถวฮาเซนาไฮนะคะก็ไกลค่อนข้างไกลวันนี้มีโอกาสได้มาก็เลยเอ่อได้มาสักการะพระแม่มารีซึ่งคิดถึงมากๆนะคะไม่ได้ไม่ได้กลับมานานนะความรู้สึกก็เหมือนเดิมความรู้สึกที่ที่รับรู้ได้นะกับ สถานที่หรือแม้กระทั่งจิตวิญญาณนะที่พูดเรื่องนี้ถึงบอกว่าคนที่ไม่เข้าใจสื่อไม่ได้ก็คือ ไม่มีอ่ะจริงๆมันมัน ถ้า พูด ตามความจริงมันไม่มีจริงๆนะคะแต่ ไม่มีที่นี่คือคุณต้องแบบละได้ทุกอย่างแล้วอ่ะคุณต้องเป็นพระอรหันต์หรือคุณต้องบรรลุแบบพระผู้เป็นเจ้าคุณคุณต้องแบบไม่ติดเรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะแต่เมื่อไหร่เมื่อใดที่ยังเป็นมนุษย์อยู่นะคะเมื่อสื่อความบริสุทธิ์ได้ความบริสุทธิ์ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างความบริสุทธิ์คือพระผู้เป็นเจ้าความบริสุทธิ์คือ พระเยซูคริสต์ความบริสุทธิ์คือพระแม่มารีความบริสุทธิ์คือ พระพุทธเจ้านะหรือแม้กระทั่งธรรมชาติที่นั่งอยู่ในต้นไม้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างคือความบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นพอมันมีความบริสุทธิ์มันจึงเกิด ความเป็นหนึ่งเดียวกันนะทุกวันนี้พอมันแบ่งแยกโลกจึงไม่สงบสุข เกิดสงครามภัยธรรมชาติพูดปีนี้พูดแล้วนะว่าเรื่องไฟจะมาอย่างหนักไม่อยากพูดแล้วนะคะคุณสังเกตไฟไหม้ตลอดเวลาเรื่อยๆนะไม่ใช่แค่แค่เมืองไทยนะเมืองนอกก็เป็นนะแต่เราไม่อยากพูดเรื่องเอ่ออะไรที่เป็นพลังงานลบนะเพราะเพราะว่าเราพอเรา <coughs> ปฏิบัติธรรมนะแล้วก็อยู่ใน สัจธรรมคุณธรรมชาติเราก็จะไม่ไปข้องเกี่ยวอยู่ในจุดนั้นๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะหลายๆคนแบบอุ๊ยไฟจะไหม้บ้านฉันหรือเปล่าเดี๋ยวฉันจะไปอยู่ในที่แผ่นดินไหวฉันจะไปอยู่ในเหตุการณ์ร้ายแรงสึนามิหรืออะไรถ้าคุณเป็นผู้ปฏิบัตินะคะโดยที่ไม่ใช่ปฏิบัติโหเคร่งครัดฉันเหนือคนอื่นแบบไม่มีใครเหนือใครนะก็คือแค่เอ่อเอาง่ายศาสนาพุทธรักรักษาศีลห้าหรือว่าที่บอกให้ยึดในสัจธรรมคุณธรรมธรรมชาติแค่นั้นเองนะแล้วก็อยากจะมาตอบนะหลายๆคนสงสัยนะว่าเออทำไมไลฟ์คุณมิ้วเนี่ยไลฟ์ใหม่หรือไลฟ์เก่าทำไมเหมือนกับเสื้อผ้าเดิมๆจะบอกเลยว่าในในในเสื้อผ้าของมิวนะมีมีไม่กี่ตัวหรอกอาจจะมียี่สิบตัวไม่รู้เสื้อแต่ก็หยิบซ้ำเดิมๆเพราะว่าไม่ได้ไปยึดติดนะคะในเรื่องรูปลักษณ์หน้าตาเรื่องการแต่งตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ได้สนใจนะ ถ้าสังเกตนะคะผู้ที่เขาแบบ ปฏิบัติเยอะๆหน่อยเดี๋ยวพูดอย่างนี้จะหาว่าตัวเองไปเอางี้ดีกว่าคือไม่ได้สนใจเรื่องแต่งตัวนะก็คือ เอ่อเป็นไลฟ์ใหม่นะคะไลฟ์ที่ที่ที่เพิ่งเพิ่งเพิ่งไลฟ์ขึ้นมาเนี่ยพอมาไหว้เอ่อระลึกถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ระลึกถึงเอ่อจีซัสนะคะระลึกถึงเนี่ยพระแม่มารีเนี่ยก็ทำให้พูด ทำให้นึกถึงเรื่องที่ต้องมาพูดวันนี้นะก็เกี่ยวกับเอ่อความรักนะคะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้น สงครามเกิดจาก การแบ่งแยกนะการที่แบบไปไปยึดอะว่าฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นผู้ผู้มีมหาอำนาจฉันเป็นศาสนานั้นเธอเป็นศาสนานี้แบบก็เลยเถียงกันซึ่งจริงๆมันไม่มีอยู่แล้วแต่แรกคุณก็คุณก็เขาก็คนเดียวกันนั่นแหละสมมุติว่าไม่ยึดตามศาสนาคริสต์ฟังให้ดีนะศาสนาคริสต์บอกที่บอกศาสนาคริสต์พระเจ้าสร้างโลกแล้วก็สร้างมนุษย์สองคนคือมันมนุษย์คู่แรกอาดัมกับเอวานะคะอาดัมกับอีฟเนี่ยถ้าเราไม่พูดถึงมนุษย์คู่แรกตัดไปสมมุติเรามามาเชื่อเรื่องพรหมสร้างเหมือนกันที่บอกว่าเป็นพระพรหมสร้างมนุษย์ขึ้นมาจากดินน้ำลมไฟมาจากธาตุสี่สมมุติว่าพระพรหมสร้างมนุษย์มาคนแรกก็ต้องมีคนที่สองคนที่สามถูกไหมก็ มาจากที่เดียวกันนั่นแหละถ้าคุณย้อนคิดตามจริงๆนะใช้สติและปัญญาคิดมิ้วกับคุณน่ะ ต่างกันหรือเปล่า นะมิ้วกับ เอ สมมุติมิ้วเป็นคนไทยคน เอ เป็นฝรั่งมันต่างกันแค่สีผิวหน้าตาแต่ ที่มาต่างกันไหมนะ มันไม่ต่างนะ เอาคุณจอยได้มาดูนะคะสวัสดีค่ะนะคะก็คุณจอยได้ถาม เอ่อเรื่องเมืองไทยกลับแน่ๆนะคะกลับแน่ๆนอนนะปีนี้แน่ๆนะคะแต่ว่ายังหาโอกาสอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเพราะว่ามีเรื่องที่ต้องไปทำนะคะเอ่อเรื่องใหญ่มากเลยนะทีนี้ก็เพื่อนๆเตรียมตัวจะเป็นบุญใหญ่นะคะที่จะกลับเมืองไทยเนี่ยเพราะว่าเอ่อจะไปบวชนะคะบวชแบบจริงจังแล้วก็จะให้เพื่อนร่วมทำบุญไปที่นั้นๆเลยเข้าบัญชีนะคะที่ที่มูจะไปบวชโดยตรงนะคะโดยที่เอ่อไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะ แล้วก็ตั้งใจปฏิบัติมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปตั้งใจทำอะไรเนี่ยมันมันค่อนข้างจะมีอุปสรรคแต่ก็ไม่เคยท้อนะคะทุกสิ่งทุกอย่าง เข้ามาผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะเดี๋ยวมันก็มีอะไรดีขึ้นเรื่อยๆใครที่ท้อแท้อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องลูกเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรแล้วแต่คิดซะว่ามันผ่านมาเป็นบททดสอบเมื่อผ่านมาได้มันก็ผ่านไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นอยู่ที่หนึ่งกำลังใจสองก็คือคุณต้องคิดบวกนะคะอะไรที่เข้ามาอย่าไปคิดล้มว่าเออทำไมชีวิตฉันแย่มีฉันคนเดียวที่พบเรื่องพวกนี้มันไม่จริงนะคนที่แย่กับเรามีตั้งเยอะนะแล้วก็ความเมตตาสำคัญมากในโลกปัจจุบันนะไม่ว่ากับคนกับสัตว์อ่ะคุณเห็นใครเดือดร้อนช่วยได้ช่วยเลยคุณเห็นสัตว์เดือดร้อนช่วยได้ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะถ้ายังเห็นแก่ตัวอยู่ถ้ายังรักตัวเองหรือแบบไม่ช่วยเหลือผู้อื่นน่ะจะอยู่ยากนะบอกเลยนะยิ่งยากขึ้นไปอีกนะตอนนี้ไม่ใช่แค่อากาศที่มันร้อนขึ้นนะคะเคยสมัยเรียนนะตอนนั้นที่บ้าน ทำเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะคะจำได้เลยอยู่ประมาณม สี่เรียนที่เชียงใหม่นะเคยเสนอโครงการจะปลูกต้นไม้นะคะเป็นแบบล้านต้นเลยหนึ่งเขาบอกใช้งบเยอะมากสองใครจะไปดูแลตั้งแต่อยู่ม สี่คิดดูวิวก่อนมาอเมริกานะยี่สิบปีผ่านไปนะถ้าปลูกตั้งแต่ตอนนั้นนะตอนนี้จะเป็นยังไงนะแล้วเรื่องปัญหา ไฟเผาป่าอีกตั้งแต่สมัยเรียนเคยเสนอไปแล้วนะไม่มีใครสนใจไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ทุกวันนี้เป็นยังไง พี เอ็ม สองจุดห้า นะเคยพูดก็ไม่มีใครสนใจเพราะหนึ่งมองมันไม่ได้ผลประโยชน์อ่ะคนก็ไม่อยากทำนึกว่าแล้วก็อย่างรัฐบาลนะมัวแต่ไปสนใจเรื่องที่มันไม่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 เป็นเรื่องอ่ะเรื่องที่ควรจะทำจริงๆก็ไม่ทำนะปัญหาความเดือดร้อนของผู้คนความ เนี่ยเศรษฐกิจที่แบบคนไม่มีเงินไม่มีจะกินอ่ะ นะก็ไปคิดเรื่องอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้ไม่อยากพูดละ <laughs> ช่างมันนะก็คือ เอ่อทำได้เท่าที่เราทำได้ แล้วก็ วันนี้ก็มาประมาณนี้นะคะตั้งใจจะพูดเรื่องความรักนะหลายๆคนยังไม่เข้าใจนะบอกเลยนะเยอะจำนวนเยอะมากๆนะไม่เข้าใจว่าความรักที่แท้จริงคืออะไรนะลองรักเขาโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนลองให้ใครนะโดยไม่หวังผลตอบแทนแล้วก็ลองรักคนที่คุณไม่ชอบดูคุณจะเกลียดญาติพี่น้องใคร มาแต่ไหนก็ช่างก็ให้อภัยและลองรักเขาดูด้วยใจที่บริสุทธิ์นะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็ สามารถดูย้อนหลังกันได้ใครที่แชร์ได้ก็ช่วยแชร์นะคะขอบพระคุณมากๆแล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะเดี๋ยวว่าจะไปจะให้ดูบรรยากาศรอบๆของโบสถ์นะคะที่มาวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะข้างในไปไหว้แต่ว่ามันมันไลฟ์ข้างในไม่ได้นะคะเพราะว่า ไม่สามารถส่งเสียงดังได้ในใน เอ่อสวยมากๆนะสงบด้วยในที่เขาเขาเรียกว่าอะไรมาแบบเพอะก็คืออธิษฐานหรือว่ามา อะไรอะสารภาพบาปนะเดี๋ยวหนูจะกลับกล้องหน่อย ดูสิ อ่านี่นะคะ โบสถ์นี้ถือว่าเป็นโบสถ์ที่สวยสะอาดนะคะ ตรงนี้อยู่เขตเอ่อชิโนฮิลนะคะโบสถ์นี้ชื่อว่าเซนต์พอล ชื่อยาวนิดนึงอะจำไม่ค่อยได้นะจริงๆเดี๋ยวนี้จำจะบอกแล้วความจำแย่มากจำอะไรไม่ได้เลยนะ คือถามอะไรที่เป็นเกี่ยวกับความจำนี่จำไม่ได้นะ อ่ะให้ดูบรรยากาศก่อนจะไปนะคะ Going peace to love and serve the Lord เนี่ย ค้นพบความสงบนะคะ ก็คือความรัก เนี่ย เพื่อที่จะรับใช้พระเจ้า นะ แต่จริงๆก็คือเอาง่ายๆความรัก ชนะทุกสิ่ง แต่ว่าต้องเป็นรักที่แท้จริงอ่ะให้มาดูเซนต์ไมเคิลหน่อยนะคะ นี่เป็นเทวดานะ ที่มาปราบลูซิเฟอร์ คือพญามารนะคะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วก็จะมี อันนี้นะคะ เขาเอารูปปั้นมาให้นะ อันนี้เขียนว่า in memory of all the unborn innocent victim ก็คือสำหรับเด็กที่ เหมือนแท้งอ่ะ ยังไม่ได้เกิดนะ อ่า ประมาณนี้นะคะ โอเค อ่ะ ก็ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ แล้วก็ คิดอะไรก็ขอให้ได้ตาม ที่ตัวเองหวังนะคะ อย่าลืมนะ ความรักนะคะ ไปลองทำกันอยู่กันดูนะ แล้วก็มาบอกด้วยเป็นยังไง ขอบพระคุณมาก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ